นะคะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณกระจาย ได้บรรจุและแต่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นี้ ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษ ก็ดีใจอยู่ค่ะที่ได้มาโรงเรียนแห่งนี้ เห็นมันก็แปลกตาแปลกแปลกอะไรดีค่ะ แต่มันก็ท้าทายเหมือนผอ.ว่าค่ะ ใช่ค่ะ หนูไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวจิรันธนินตัดสมัยนะคะอ่าขอบคุณโรงเรียนบ้านไทยบกแต้บกเตยนะคะ ที่ได้เดินทางมาส่งอ่าในครั้งนี้นะคะ ได้เวลาที่เราต้องมาพัฒนาตัวเองแล้วนะคะ มีสิ่งใดก็ช่วยแนะนำนะคะ ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อเรามาแล้วเนี่ยกำลังใจสำคัญที่สุดนะมาช่วยกันพัฒนาทราบว่าที่นี่ชุมชนเอื้อต่อการพัฒนาเป็นอย่างยิ่งนะครับ
เชื่อได้ว่าน้องๆทั้งสองท่านนะครับ ก็คือเพชรเม็ดงาม ดังนั้นวันนี้ก็ขอฝากนะครับ ท่านผอได้ดูแลน้องๆนะครับ ให้ทำงานนะครับ มีอะไรก็ช่วยก็คิดว่าทั้งสองท่านก็คงนำประสบการณ์ที่ได้จากโรงเรียนเดิมนะครับ มาใช้พัฒนาลูกๆนักเรียนของของพวกเรานะครับ
สวัสดีครับโรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับวันนี้มีความยินดีมากๆเลยนะครับในการต้อนรับคุณครูบรรจุใหม่ทั้งสองท่านนะครับคุณครูบรรจุใหม่นะครับนางสาวกมลวรรณกระจายนะครับเอกภาษาอังกฤษนะครับและนางจิรันธนินตัดสมัยเอกคณิตศาสตร์นะครับในวันนี้นะครับมีคณะครูชาวบ้านทับทิมสยามมาร่วมให้การต้อนรับนะครับนำโดยนายสุชาติวรโพจน์นะครับผอ.โรงเรียนและคณะครูโรงเรียนบ้านทับทิมสยามนะครับและมีนายมงคลวีระแพทย์ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคณะกรรมการสถานศึกษาและชาวบ้านนะครับมาร่วมกันต้อนรับในครั้งนี้ด้วยนะครับซึ่งในวันส่งตัวครูผู้ช่วยในวันนี้นะครับมีคณะครูโรงเรียนอนุบาลห้วยทับทันนะครับและโรงเรียนบ้านไทยบวกแต้บวกเตยนะครับเป็นโรงเรียนเดิมของคุณครูทั้งสองท่านนะครับร่วมเดินทางมาส่งนะครับเพื่อเข้ารับการดำรงตำแหน่งข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาในตำแหน่งครูผู้ช่วยนะครับโรงเรียนบ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะครับบรรยากาศและเหตุการณ์ในวันนี้จะเป็นยังไงบ้างไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ไปที่หนึ่งมันจะใกล้ไกลเท่ากันไหมนะครับ คนลำดับที่หนึ่งเอกคณิตศาสตร์เรื่องโพกระสังก็ยี่สิบกิโลนะครับห่างจากอำเภอ แต่มานี่
เรียนท่านผู้อำนวยการ ท่านรองผู้อำนวยการ และคณะครูทุกๆท่านนะคะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณกระจาย ได้บรรจุและแต่งตั้งอยู่ที่โรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด นี้ ในสาขาวิชาภาษาอังกฤษ ตอนแรกก็ ก็ดีใจอยู่ค่ะที่ได้มาโรงเรียนแห่งนี้ เห็นมันก็แปลกตาแปลกแปลกอะไรดีค่ะ แต่มันก็ท้าทายเหมือนผอ.ว่าค่ะ ใช่ค่ะ หนูไม่เคยเจออะไรแบบนี้ค่ะ
เจออะไร เจออะไร
ใช่มันธรรมชาติดีค่ะมันเย็นดีเออ หนูโอเคกับโรงเรียนนี้นะคะแต่การเดินทางนี่หนูแอบกลัวนิดนึงเพราะว่าหนูขับรถยนต์ยังไม่เป็น แว้นมอเตอร์ไซค์มาก็ แอบกลัวอยู่ค่ะแต่ยังดีที่มีพี่อะค่ะพามา แล้วก็ขอบคุณคณะครูนะคะที่ได้มาส่ง ค่ะ ขอบคุณโรงเรียน หมู่บ้านทับทิมสยามที่ต้อนรับดิฉันเป็นอย่างดี
ไงที่
ค่ะมันผูกพันกับโรงเรียนอนุบาลห้วยทับทันค่ะ
ครับครับมันตื้นตันเนาะมันตื้นตัน
ค่ะมาเยอะมากันเยอะเลยค่ะมารถทัวร์นึง
ก็ดีเลย
ไม่รักไม่มานะคะ
ครับดีแล้วที่ตื้นตันมันจะได้พูดน้อยลงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญ เชิญน้องปูน้องปูคุณครูปูนะครับ
ค่ะเรียนประธานกรรมการสถานศึกษานะคะเรียนผู้อำนวยการโรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดโรงเรียนบ้านไทยบวกแต้บวกเตยแล้วก็โรงเรียนอนุบาลห้วยทับทันนะคะเรียนคณะครูทั้งสองทั้งสามโรงเรียนค่ะค่ะดิฉันนางสาวจิรันธนินตัดสมัยนะคะอ่า ขอบคุณโรงเรียนบ้านไทยบวกแต้บวกเตยนะคะที่ได้เดินทางมาส่งอ่าในครั้งนี้นะคะแล้วก็ วันที่รักในความเป็นไทยบวกแต้บวกเตยแต่ แต่ก็ได้เวลาที่เราต้อง มาพัฒนาตัวเองแล้วนะคะวันนี้ก็ขออนุญาต ประธานกรรมการสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาคณะครูโรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดนะคะมีสิ่งใดก็ช่วยแนะนำนะคะขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ น่าจะ น่าจะหมดเนาะครับน่าจะหมดสำหรับพิธีการนะครับการส่งนะครับ
ที่แตกต่างผมจะมาในชุด กางเกงขาดขาดกับสะพายเครื่องตัดหญ้าช่วงบ่ายสองผมจะตัดหญ้าร่วมกับโลเพราะว่าพื้นที่มันใหญ่มากใหญ่มากจริงๆสามสิบสามไร่เศษนะครับสามสิบสามไร่เศษก็ คิดว่าจะปลูกพวกสตอปลูกพืช ที่เป็นประโยชน์ต่อที่นี่นะครับสามารถจำหน่ายได้นะครับเร็วๆที่ผ่านมานี้ของทับทิมสยามศูนย์สี่เขาก็มาดูงานตอนแรกก็จะมาดูสิบ อยู่แค่สองชั่วโมงดูไปดูมาผมว่าดูทั้งวันเลยเพราะว่าพาไปเยี่ยมชมสวนทุเรียนได้ทุเรียนกลับบ้านอีก นะครับเป็นแหล่งจริงๆเวลาเขาเสิร์ชดูสวนทุเรียนเขาจะเจอแถวที่บ้านซำอย่างเดียวนะพี่เนาะเขาจะเจอที่บ้านซำขี้เหล็กแถวบ้านพานทางนู้น นะครับ แต่จริงๆที่ผมได้ลองชิมทุเรียนที่นี่แล้วอร่อยมาก มันดินมันจะเป็นดินแบบมันปู ดินแบบเป็นดินแบบแห้งๆไม่ไม่แห้งมากเปียกๆทรายๆอ่ะแล้วเวลาทุเรียนเก็บแก่มันจะออกรสชาติที่กลิ่นหอมละมุน นะครับผมผมผมเมื่อมากินผมติดใจเลยผมวาสนาได้กินของเพื่อนผมอยู่นี่แหละเป็นนักการภารโรงนี่เอามาให้ผมกิน อร่อยมากแล้วกินกินมันแบบอ่อนๆเบาๆนะครับผมว่ารสชาติมันแตกต่างมันอยู่ที่ดินนี่แหละนะครับผมก็เลยคิดว่าพื้นที่ที่นี่มันสามารถพัฒนาได้นะครับแต่มันยังขาดแคลนอยู่เพียงแค่รอเวลาอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นน้องๆที่มาวันนี้ก็ไม่ต้องกังวลนะครับ เก็บทุกอย่างเป็นประสบการณ์นะครับแล้วก็จะได้เรียนรู้อะไร ต่างๆแล้วตัวนี้แหละมันจะเป็นสิ่งที่พัฒนาเราเราอาจจะไปอยู่โรงเรียน อนุบาลห้วยทับทันที่สมบูรณ์แล้วมีคณะครูมีห้องคอมระบบไฟอะไรต่างๆอินเทอร์เน็ตรวดเร็วผ่านนะครับหนูก็อาจจะได้เจอขับไประหว่างทางต้นไม้ยางรถขวางหน้าหนูก็เอาไม้ฟันเพื่อที่จะขับรถออกไป คณะครูที่นี่ก็อยู่เจอมาแล้วนะครับหมู่บ้านนะครับมารวมกันเพราะว่าที่นี่เป็นพื้นที่จัดสรรนะครับก็จะมีความยากในว่าเกิดความแตกต่างในเรื่องของการเรียนรู้นะครับเพราะเด็กบางคนก็อยู่ในสวนป่าสวนยางสวนอะไรอย่างนี้เนี่ยอันนี้คือความแตกต่าง ถ้าจับจุดตรงนี้ได้น้องๆสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาเป็นปัญหาในการพัฒนางานด้านวิจัยได้ถ้าถ้ามองถึงเรื่องวิชาการหวังว่าจะ ทำงานที่นี่อย่างมีความสุขแล้วก็ยังไม่อยากให้ย้ายนะ ถ้าเกิดครบแล้วนะครับ ยังไม่อยากให้ย้ายก็อยากให้อยู่ทำผลงานก่อนทำสามทำสี่ไปก่อนขึ้นไป เพราะว่าผมก็จะช่วยทำเหมือนกัน อันนี้อันนี้จริงๆนะอยากให้โรงเรียนโรงเรียนที่อยู่ชายขอบโรงเรียนที่ ที่เขามองไม่เห็นเนี่ยเฮ้ยโรงเรียนทำไมโรงเรียนที่นี่มีครูเป็นเชี่ยวชาญมีผอเชี่ยวชาญมีอะไรพวกนี้มามันมีอะไรเป็นเพราะอะไร จริงๆแล้วผมสายวิชาการนะผมอยากพาทีมงานทำนะครับเกี่ยวกับพวกงานวิจัยอะไรพวกนี้แหละผมไม่ได้ทิ้งนะครับนะผมก็มีตัวอย่างผลงานหลายอย่างที่มันมีของดีอยู่แต่ก็หามันให้เจอครับยินดีต้อนรับครับโรงเรียนวัฒนศึกษาครับขอบคุณครับ
นะครับ ก็แล้วก็คุณพ่อ ประธานกรรมการสถานศึกษาคณะกรรมการนะครับวันนี้คุณพ่อคุณแม่มาทีหลังหรือว่ามาอยู่ เมื่อคืน อ๋อมามาดูลูกสาว <laughs> ครับวันนี้ก็ดีใจกับ น้องทั้งสองนี่แหละมายืนคู่กันแล้วนะครับ มาเห็นบรรยากาศที่ท่านผู้อำนวยการท่านได้นำเรียนข้อมูลเมื่อกี้นี้ มันเป็นโอกาสที่ดี นะครับไม่ใช่ชายแดนชายขอบอะไรหรอก เป็นชุมชนของไทยเรา ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยธรรมชาติ นะครับ แล้วก็คนที่มาอยู่ที่นี่เกิดที่นี่ มีบุญแล้ว ดินก็ดีปลูกอะไรก็ขึ้น นะครับ ทุเรียนเนี่ยไปปลูกที่อำเภออุทุมพรพิสัยไม่ขึ้นนะ ใช่ไหมโดยเฉพาะมะกะแพงเราใช่ไหม
เพราะว่าไม่ได้ใช่มาจากกรณีทั่วไป เพราะว่าทุกท่านก็ต้องผ่านการทำงานมาอย่างน้อยสามปีแหละนะครับ อย่างคุณครูจิรันธนินต้องทั้งเป็นธุรการเนาะทั้งเป็นพนักงานราชการนะครับ ให้เชื่อว่าทั้งสองท่านมาเนี่ยทำงานเริ่มต้นได้เลยทำงานไม่ใช่เริ่มต้นแหละ ไปไกลแล้วนะครับ ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ถ้าจะนับก็ยี่สิบ สามสิบก็แล้วแต่นะครับ ก็ดังนั้นวันนี้ก็ขอฝากนะครับ ท่านผอได้ดูแลน้องๆนะครับ ให้ทำงานนะครับ มีอะไรก็ช่วยก็คิดว่าทั้งสองท่านก็คง นำประสบการณ์ที่ได้จากโรงเรียนเดิมนะครับ มาใช้พัฒนาลูกๆนักเรียนของของพวกเรานะครับ ไม่ว่าเขตใดก็ ก็ยังเป็นการศึกษาเหมือนกันทุกโรงเรียนนะครับ ก็เพียงแต่ว่าต่างกันกับบริบทแค่นั้นเองนะครับและยินดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือคุณครูจิรันธนินก็ได้ย้ายมาอยู่เขตเดียวกันกับสามีนะครับ สามีก็อยู่เขตสี่เหมือนกันเนาะก็เดินทางไปอยู่ร่วมกันกับครอบครัวนี่คือข้อดี ทีแรกถามว่าจะสอบเขตหนึ่งไหมท่านก็บอกว่าเขตหนึ่งรับน้อยหรือคะแนนมันสูงอะไรก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็เลยมาสอบที่เขตสี่นะครับ ยังไงก็ขอฝากนะครับ คุณครูจิรันธนินในอ้อมกอดของท่านผอท่านประธานคณะกรรมการท่านคณะกรรมการนะครับ หมู่บ้านชุมชนคุณครูด้วยกันนะครับ ได้ได้ดูแลนะครับ อย่างไรก็สี่ปีเนาะ <laughs> นะครับ อย่างน้อยในสี่ปีนะครับได้อยู่นะครับ ก็วันนี้ก็ขอ ส่งนะครับ ขอส่งคุณครูจิรันธนินตสมัยไว้ในหมู่บ้านทับทิมสยามศูนย์เจ็ดตั้งแต่บัดนี้นะครับขอบคุณครับผมครับ